ครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมชัย กุมภวาปี วันนี้ผมก็มีพระสมเด็จนางพญางิ้วดำนะครับ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ หายากนะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นสมเด็จพระนางพญางิ้วดำนะครับ ก็จะทาทองเดิมๆจากวัดเลยนะเพื่อนๆนะครับ ก็จะทาทองเดิมๆจากวัดเลยนะครับ นะครับจัดสร้างขึ้นปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ที่วัดใหม่บ้านดอนนะครับ ออกที่วัดใหม่บ้านดอนนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็มีหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ แห่งจังหวัดขอนแก่นนะครับ ร่วมปลุกเสกนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ แล้วก็เกจิ ยุคเก่าๆร่วมปลุกเสกนะครับ หลายคณาจารย์นะครับ นะครับ หายากนะครับ เป็นสมเด็จนางพญางิ้วดำนะครับ นะครับก็จะมีกันหลายพิมพ์นะครับ มีพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็กนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ เราก็มาดูเนื้อหากันใกล้ๆนะครับ เป็นพระดีน่าใช้นะครับหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตปลุกเสกนะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ นะครับ หน้าตาสวยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่สีทองนี้คือ อันนี้คือแต้มสีจากวัดเลยนะครับ นะครับ ออกที่วัดใหม่บ้านดอนนะครับนครราชสีมานะครับ อธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขต นะครับ เป็นพระนางพญางิ้วดำนะครับเพื่อนๆครับ เป็นพระดีน่าใช้นะครับ พิธีใหญ่นะครับ เกจิคณาจารย์ร่วมปลูกเสกหลายคณาจารย์นะครับ นะครับ ออกที่วัดใหม่บ้านดอนนะครับโคราชนะครับนครราชสีมานะครับ ก็จัดสร้างขึ้นนะครับ ตั้งแต่ปีหนึ่งหกนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็สร้างเรื่อยมานะครับ อันนี้ก็จะทาทองเดิมๆนะครับทองแห้งแล้วนะเพื่อนๆนะครับ เป็นพระดีน่าใช้นะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ก็ร่วมปลูกเสกนะครับ นะครับ เกจิร่วมปลูกเสกกันมากมายนะครับ เป็นพระดีน่าใช้นะครับ สำหรับพระนางพญางิ้วดำนะครับ วัดใหม่บ้านดอนนะครับ อธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตสายเหนียวนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเจอก็เก็บได้นะครับ เป็นพระดีน่าใช้พิธีใหญ่นะครับ หายากนะครับ นานๆถึงจะได้เจอนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ